สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้กลับมาพ้อกับเซลล์รักคือเก่านะครับเซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับพากับ รถ M แปด ห้าสี่ศูนย์ นะครับเป็นรถมือสองนะครับพี่น้องอ่า ตัวนี้ก็คือดาวน์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทแล้วก็อ่าผ่อนหกปีได้อพี่น้องเด้อผ่อนหกปีงวดย่อยเดือนละ สามพัน นะครับอ่างวดย่อยเดือนละ สามพัน นะครับงวดใหญ่ก็สิอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่าตัวนี้ก็คือพร้อมตรวจเช็คสภาพให้ฟรีเก็บสีเก็บรายละเอียดให้พร้อมนะครับเอกสารบ่ยุ่งยากนะพี่น้องอ่าทะเบียนบ้านบัตรประชาชนผู้ซื้อและก็ผู้ค้ำคนหนึ่งนะครับผมอ่าเป็นคนละทะเบียนบ้านไม่ใช่สามีภรรยาเนาะอ่าเอกสารนะครับอ่าสามารถถ่ายส่งทางไลน์นะครับอ่าเฮ็ดเรื่องจองทางไลน์ก็ได้นะครับเนาะอ่ากับเซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับบ่ว่าจะเป็นแอดไลน์หรือว่าโทรนะครับศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่งนะครับอ่าถ้าว่าอยากพลาดข่าวสารดีๆจากผมเซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ